บุญสร้างสิมวัดบ้านหาดสา หลวงพระบางลาว สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาทำบุญที่บ้านหาดสาเมืองงอยหลวงพระบางลาว บ้านหาดสาตั้งอยู่ริมเขื่อนน้ำอู3เมืองงอยหลวงพระบางลาว บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ บุญสร้างสิมให้ผล5อย่าง 1. ทำให้มีทรัพย์มากขยายตัวด้านทรัพย์สิน 2. เพิ่มความมั่นคงในฐานะการงาน 3. เพิ่มชื่อเสียงการยอมรับยาวนาน 4. ลดอุบัติเหตุดวงสะอาดขึ้น 5. สร้างวิมานในสวรรค์ชั้นฟ้าเพิ่มเวลาในสวรรค์มากขึ้น
พ่อแม่ประสบนั้นแถวหนึ่ง แล้วก็แถวที่สองนี้ที่ ให้พันยาเราจะบอกเอา ให้สามแถวไปสองแถวไปให้พันยาเรานั้นน่ะ ให้พ่อแม่ประสบนั้นออกตัวยานโยมเป็นสองแถวหนึ่งเด้อ แล้วก็ ลูกเป็นแถวหนึ่ง แถวที่สอง
มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติ
มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ
นี่มันห้อง
ฮัลโหล เวลาที่สวดสงฆ์ว่าถวายไปแล้วเนาะ โดยเฉพาะอัฐบริขาร เฮาก็สิได้ถวายเพาะภัตตาหารในเช้านี้เนาะ หลังจากเป็นญาติโยมป้อนบาตรให้
Welcome to Lao PDR. Welcome at หาดสา Temple เมืองงอย ลาว หัวเหิน สีฮวนนี เตอจ่อผิง กงสิ กงสิ ฮวนหินนี เต่าไทยกว่าหลาย เซีย เซีย ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับผม